พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าจะแต่งปีนี้หมายถึงในปีห้าห้านะครับ ห้ามห้ามประกาศเด็ดขาดคือขอให้เลยไปก่อน นะฮะนั่นคือสาเหตุซึ่งเราก็สองคนรู้สึกว่าโอเคในเมื่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นหมอช้างหรือสินแสอื่นๆก็บอกมาแบบนี้เหมือนกันหมดห้าคนเลยเราก็เลยถือเคล็ดตามนั้นก็เลยยังไม่ได้แจ้งนะฮะวันนี้เห็นว่าเป็นวันดีแล้วก็หลายๆคนอยากคงอยากจะรู้ก็ก็ก็คิดว่าควรจะต้องต้องต้องพูดนะฮะก็เลยก็เลยมาบอกทุกคน
ก็วันนี้บางคนก็ยังไม่ทราบ ก็เพิ่งทราบเหมือนกันบางคนก็มาเหมือนร่วมแสดงความยินดีด้วย เหมือนแบบวันนี้อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ให้แบบว่าเออวันดีๆด้วยแล้วก็รู้หลายๆอย่างไปเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องด้วยที่เมย์มีน้องนะคะ แล้วก็เรื่องของที่ว่าเมย์แต่งงานกับพี่หนุ่มแล้วค่ะ
กะไว้ช่วงไหนครับฉลองหลังคลอดหรือก่อนคลอด
ก็ต้องดู
ก็คงอาจจะหลังคลอดเพราะเคยพูดไปแพลมๆไปเหมือนกันว่าเอออยากจะจูงลูกเข้างานแต่งนะอะไรอย่างเงี้ยเคยบอกไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็อันนี้แหละครับก็คือเป็นภาพในวันงานแล้วก็พอดีมีภาพจริงก็เลยให้ดูอันนี้ละกัน ก็เป็นอันนี้คือในวันงานวันนั้น
ค่ะ
ดิฉันนึกว่าเบรกสองเบรกสามแล้ว
ไม่ใช่ เบรกสามที่ไหนคะ
เพี้ยนแล้ว
เบรกสาม <laughs> เราฟังเราฟังเสียงสัมภาษณ์คุณหนุ่มกับคุณเมย์
ข่าว ไม่ข่าวปฏิวัติมาทีเดียวดิฉันก็ไปตามเขาเหมือนกันนะก็ตื่นเต้นเหมือนกันอ้าว
เออ เอออ่ะ ก็คือ สอง หนุ่ม
<laughs> สอง
<laughs> สอง
ก็ต้องบอกว่าน้องเมย์เนี่ยกับกับพี่หนุ่มต้องกินอะไร
ก็มีนิวเคซีไลน์คุณพี่จริงๆอันเนี้ยตัวเนี้ยทานได้ทั้งสองคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม พี่พี่หนุ่มที่พ่อปลาไหลนะก็น้องเมย์อาจจะทานไม่ได้เพราะว่าก็ท้องแล้วไง
อ๋อใช่ใช่
เออคนท้องห้ามทาน
เขามีน้องแล้ว
อาหารเสริมทุกชนิดนะคะถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากแพทย์
ถูกค่ะต้องต้อง
ไม่แนะนำนะคะถึงพี่เจนกับพี่บิมจะอยากขายแค่ไหนแต่ไม่แนะนำนะคะ
ใช
อยู่ในการควบคุมของแพทย์ดีกว่านะคะเพราะว่ามันสำคัญ
่ อ่า แต่จริงๆแล้วก็คือเราจะพูดถึงตัวนิวเคซีไลท์ว่าผู้หญิงก็สามารถทานได้ผู้ชายก็สามารถทานได
ทานดี้
เออ
น้องเมย์เลยพอคลอดปุ๊บต้องกินอะไร
ซิลวี่กับ บี วัน ค่ะ
ทำไมคะ
นิวเคซีไลท์ plus ด้วยเพราะว่าซิลวี่หนึ่ง
ค่ะ นางมารออกแล้วเอาต่อนางมารต่อ
ลดน้ำหนักค่ะซิลวี่ออกลูกแล้วก็ต้องบอกว่าลดน้ำหนักค่ะคุณพี่
ก็ลูกก็ได้นะคะไม่ใช่แมวไม่ใช่หมานะออกลูก
ฮะ บี วัน ก็แบบว่ากระชับขับน้ำคาวปลาค่ะคุณพี่ถ้าผ่าคลอดก็หนึ่งเดือนค่ะถ้าคลอดเองก็หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
เออ ทำไมหลังจากนี้เหรอ
ใช่หลังจากคลอดใช่
เหรอข้อมูลก็เป๊ะมากเลยนะ
เป๊ะมากค่ะ
ไม่ไม่ไม่เว้นวรรคให้ดิฉันเข้าไปเสียบเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนท้องนี่หนึ่งเกิดอาการบวมอย่างแน่นอนเกิดอาการบวมน้ำแล้วก็อ้วนจริงๆเพราะฉะนั้นการทานซิลวี่มันจะช่วยควบคุมน้ำหนักแล้วก็ลดลงในระดับที่เร็วมากที่สำคัญชะล้างสิ่งที่เรากินเข้าไปคนท้องก็จะกินของบำรุงใช่ไหม
ถูกค่ะ ค่ะ
บางทีมันจะเกาะไขไขมันไปเกาะผนังลำไส้เยอะ
และที่สำคัญกว่า
อืม
ปลอดภัยต่อลูกน้อยด้วยค่ะเพราะเบบีต้องทานนมใช่ไหมคะเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติก็เลยแบบไม่มี
อืม ไม่มีผลนะคะเกี่ยวกับอ่าแต่ไม่ต้องให้ให้ลูกกินนะ
ไม่มีผลอะไรให้เบบีอ่า เออแต่ไม่ต้องให้ลูกกินนะคะ
เดี๋ยวลูกจะมีอาการคึกมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาแล้วยุ่งเลย
เออ <laughs> ตาย อ่ะเรามาฟังโปรโมชั่น
คุยได้ยังไงเออโปรโมชั่นมีไหม
ฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าตอนนี้ซิลวี่นะคะ
ค่ะ
ราคาสมาชิกหนึ่งกล่องหกร้อยห้าสิบบาทอ่าโปรโมชั่น
ราคาเต็มราคาเต็มเท่าไหร่
ราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะโปรโมชั่นหกแถมหนึ่งกล่องนะคะอยู่ที่สามพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาทค่ะคุณผู้ชม
ทวนเพราะฉะนั้นมีโปรโมชั่นอย่างนี้รีบๆกันค่ะบี
ใช่ค่ะรีบๆเลย
วันก่อน บี วัน ก่อน
อ่า บี วัน นะคะเดี๋ยวหาก่อนค่ะบี
หน้าแรกค่ะหน้าแรกค่ะ
วัน นี่ค่ะ
อ่าค่ะ
หนึ่งกล่องราคาสมาชิกนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะราคาข้างกล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทโปรโมชั่นหกแถมหนึ่งนะคะ
อืม
สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
บาทคุณค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่ง New เค ซี Life Plus นะคะ ราคาสมาชิกหนึ่งกล่องเก้าร้อยแปดสิบ บาทราคาข้างกล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท โปรโมชั่นสี่กล่องแถมหนึ่งกล่องค่ะ
ค่ะถ้าเกิด
ราคา สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทเองค่ะ
ก็ลงทุนแล้วคุ้มนะเพราะว่าสินค้าทั่วไปถ้าเกิดเรามองกันแล้วข้างกล่องจะราคาพันกว่าบาทแต่นี่พอเฉลี่ยแล้วแม้กระทั่งนิวเกซีไลฟ์พลัสยังเหลือแค่เก้าร้อยแปดสิบบาท
โอ้โหคุณพี่ อืม ค่ะ ค่ะ
คุ้มสุดคุ้มนะคะเพราะว่ามีเบต้าคูแคนกับปลูคาวที่เป็น หัวเชื้อสมุนไพรต้องใช้ศัพท์อย่างนี้ดีกว่า
อืมตัวเข้มข้นเลยคุณพี่
ใช่เบต้าคูแคนกิโลละแสนนะคะเพราะงั้นก็ทานกันได้นะคะผู้ใหญ่ทานได้เด็กๆก็ถ้าเกินสิบกว่าขวบขึ้นไปก็ทานได้ทั้งหมด
อืม อ่าค่ะ
นะคะ
อ่าเบรกหน้าคุณพี่คะ
ค่ะ
เรามีเรื่องร้อนจัดระวังโรคหวัดแดดเออไม่ใช่แค่หวัดน้ำฝนนะหวัดแดดด้วยสักครู่ค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะนี่กระดิกนิ้วกันทุกวันเลยนะ
เออจริงๆจะบอกผู้หญิงอยากสวยค่ะชิมิชิมิ <laughs> เยอะไว้
แค่นี้ดิฉันก็แย่แล้วนะยังมีแถมอีกเหรอโอ้แค่ลิ้นพันกันในปากนี่ก็ยุ่งอยู่แล้วนะ
เออเออพี่แถว เอาเบรกนี้
เออ
โรคหวัดไม่ได้มีเฉพาะหน้าฝนเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่า
อืม น้ำฝน
ฝนน้ำฝน
เอ๊ะ มีอะไรกับน้ำฝนหรือเปล่าถามหน่อยเถอะ
คุณแม่น้ำฝนเออ
อ๋อเหรอ เอ อเดี๋ยวสงสัยอยู่เอ๊ะหน้าร้อนก็มีปัญหาเรื่องไข้หวัด
เออ
น้ำฝนก็มีค่ะ
หน้าฝนค่ะรีบพูดเดี๋ยวจะปิดรายการ
อื ม อ่า
อ้าว อากาศร้อนก็สามารถทำให้เราเป็นหวัดได้นะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วอากาศร้อนมีปัญหาหลายอย่างนะกับตัวดิฉันเองก็คือหนึ่งไมเกรนขึ้นถ้าร้อนจัด
อืม โอ้ยจริงๆปวดหัว
ไม่ไหวเออ
หายใจไม่ออก
ปวดหัวเนี่ยต้องกินยาหรือว่าสองล้ามาก
อืม
เพราะว่าเราร้อนจนกระทั่งเราทนไม่ไหวอ่อนเพลีย
อ่อนเพลียด้วย เหมือนแบบว่าเหงื่อเราออกร่างกายเราขาดน้ำอะไรอย่างงี้ปะคะ
บางทีเหมือนกับว่าใจละเหี่ยเลยนะภาษาเออละเหี่ย
ใจละเหี่ย ใจละเหี่ยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ไม่ได้เธอไม่ได้ใส่ไว้โทนะ
ไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ยินคำนี้ไง
ได้เธอได้ยินแต่เพลียใจ
เพลียอะไรอย่างเงี้ยใจละเหี่ย
อะไรประมาณนี้ละเหี่ยค่ะ
เออใจละเหี่ย
<laughs> ประมาณนั้น
คืออ่อนเพลียว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันร้อนมากถ้าเกิดใครเป็นอย่างนี้อย่าสงสัยพี่เจนเคยสงสัยเอ๊ะทำไมมันถึงรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลีย
อืม อืมอืม
จังเลยขี้ก็ขี้ก็ผ่านแล้วนะเพราะเราดีท้องด้วย
ค่ะ
<laughs> ซิวี่แล้ว
เออ
พอไปนอนปรากฏเชื่อไหม
ค่ะ
นอนในห้องแอร์ยี่สิบองศาปรากฏ
เป็น
เหงื่อแตก
เป็นเป็นหวัดเหรอ
ไข้ขึ้นเพราะว่าเราร้อนจัดเข้าไปในห้องแอร์กระทันหันยี่สิบองศาไม่รอดคุณผู้ชมอ่า
อ๋อ เออ ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะเป็นที่มาของ เอ่อโรคที่มากับ
โรคหวัดแดด
หวัดแดดอืม
เออโรคหวัดแดดคือร้อนจัดแล้วไปเย็นจัด
อืม
เออจะทำให้เป็นโรคหวัดแดด
หรือไม่ว่าตากแดดจนกระทั่งร่างกายเพลียต้านไม่ไหว
ใช
ไม่เกรนก็มาเหมือนกันอ่า
อืมใช่ค่ะ
เราไม่ไม่อยากเป็นโรคหวัดกินอะไรดี
อ่า
นิวเคซีไลพลัส
นิวเคซีไลท์พลัสเพราะว่า
ป้องกันเชื้อแบคทีเรียไวรัสทุกชนิดนะคะ
ใช่กระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อืมโอ้ได้แล้วได้แล้ว
บางคน ได้แล้วค่ะบางคนภูมิคุ้มกันต่ำ
ต่ำต้องช่วยเสริมนะ
อ่า ใช่ค่ะอื่มไม่งั้นเป็นหวัดง่ายเป็นโรคง่าย
ใช บางที ใช่ค่ะสารอาหารที่เราทานเข้าไปขอย้ำนะคะว่าไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอใช่
โดยเฉพาะคนที่อายุสามสิบขึ้นไปหรือยี่สิบห้าที่ทำงานหนักตอนนี้สารอาหารไม่เพียงพอพี่เจนเคยเถียง
วัยทำงานไงคุณพี่
พี่เจนเคยเถียงกับตัวเองเรากินข้าวประจำเรากินอิ่มทุกมื้อถึงแม้จะไม่มีกับข้าวแบบว่าเยอะมากหรือบางวันสามบ้างบางวันเอ่อบางมื้อสามสองบ้างหรือว่าสอง
อืม อืม ใช่ อือหือ
แต่สุดท้ายทำไมร่างกายถึงเพลียเพราะว่าการทำงานหนักใช้แรงกายแรงสมองเยอะ
ถูกค่ะ
ต้องใช้อาหารเสริมช่วย
ต้องต้องการวิตามินและอาหารเสริมใช่
ใช่อย่าไปคิดว่าไม่จำเป็นจำเป็นนะคุณอืมพี่บีมจำเป็นไหม
จำเป็นมาก เนื่องด้วยว่า จำเป็นค่ะของพี่บีมก็ก่อนนอนก็แบบว่าจัดเต็มค่ะ
อืม ทั้งบีวัน
ทั้งซิลวี่ทั้งวิตามินหลากหลาย
อ่า บีวันต้องช่วยตัวเองไหม
อะไรนะคะ
ช่วยเหลือตัวเองไหม
อ๋ออยากหาคนช่วยเหมือนกัน <laughs> พี่เจนทะเลิงอ่ะ
<laughs> คนไหนนี่ ก็พี่บีม
พูดอะไรก็ไม่รู้
ถ้าเกิดโสดอย่างพี่บีมไม่ทานหนึ่งเม็ด
อ่า
ย้ำนะคะหนึ่งเม็ดก่อนนอนคนไหนที่
คืออยากกลับไป virgin ไง แล้วก็กินแบบจัดเต็มแบบเป็นคอร์สเจ้าสาวอะไรเงี้ยใครแบบได้ไปก็แบบว่าเออ
เออ
ซิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วยังโสดอยู่แล้วซีเรียสอะไรล่ะ
ไม่ซีเรียสค่ะสามสิบแล้วอยากลง
อ๋อ อ๋ออยากจะให้มัน ปึงปัง
เออ
อืมไปกินอะไรที่ตดง่ายๆดิ <laughs> มันจะได้พอต่ดแล้วมันจะปึงไหม
ไม่ใช ไม่ใช่เนื่องด้วยว่าเราไม่ได้แบบว่าเป็น
เออ
ปกติเรามีซีสต์เรามีเอ่อซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์เรามีซีสต์ที่หน้าอกที่ที่หน้าอก
อืม บอสบอสดิฉันเคยถามนะคุณกายเนี่ยคุณกายเคยถามว่าน้องเคยได้ยินน้องบีมพูดในทีวีว่าทีวีว่าเป็นซีสต์แล้วลดหรือเปล่าหรือว่ากินหรือเปล่าหรือไม่กินอ่ะเฉลย
อืม เราทานอยู่
อืมแล้วซีสต์เป็นยังไง
อ่าเรารักษาอยู่ ก็ตอนนี้ก็คือไม่โตขึ้น
อืม
จากตอนนั้นกี่เซนนะห้าเซนสามเซนสามเซนขึ้นมาห้าเซนแล้วทีนี้ก็
อืม อืม คงที่
คงที่ไม่ขึ้น
ยังไม่ลดระดับใช่ไหมอ่านะคะ
ใช่ใช่ คือหมอบอกว่าจริงๆแล้ว
น่าจะเพิ่มขึ้น
อ่าน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะด้วยตามที่แบบว่าซีสต์ก็คือเลือดที่มันออกมา
อืม อ๋อ
แล้วมันออกมาเป็นประจำเดือนแล้วมันก็เข้าไปในเป็นเกาะเป็นถุงน้ำ
ก่อตัวอืม เป็นผนัง
ใช่ถุงน้ำขึ้นมาถุงน้ำแล้วก็เลือดเข้าไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วมันก็จะโตขึ้นเวลาเรามีประจำเดือนมันก็จะเข้าไปอ่า
อืมอืม มันก็จะโตตามอ่าอันนี้
อ่ามันก็จะโต
อันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าผลที่ได้ก็คือคงที่แล้วจะลดระดับลงหรือเปล่าหลายคนลดระดับลง
หมอหมอหมอบอกว่ามีการเหี่ยวด้วยนะคุณพี่มีการฝ่อตัวด้วยนะ
พอตัวลงเหรอ
สามารถฝ่อตัวคือยังไงรู้ปะคะ
อืม
ฉีดยาสองไม่ให้ประจำเดือนมาคือไม่มีการมีเลือด
อืม อ๋อนั่นคือไม่ให้มีเลือดไปหล่อเลี้ยงนั่นหมายความว่าต้องใช้ยาฉีด
อ่า ถูกต้องฉีดยา
แต่นี่เดี๋ยวนี้ของเราทานสมุนไพร
แต่เราทานซิลวี่
อ่า นะคะก็
ดูซิว่าจะยังไง
ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
อ่า ใช่
อืมดี
ก็ก็ลองที่ตัวเรา
ดีใจด้วยเพื่อน เอนะคุณผู้ชมหลายคนไม่เข้าใจเรื่องซีสต์เรื่องใหญ่นะมันอาจจะแปลงเป็นโรคอย่างอื่นได้ไหมได้อย่างพี่เจนมี
อ่า ใช่ค่ะ ถูก คุณหมอบอกว่าเป็นเป็นมะเร็งได้นะ
อืมค่ะอย่างพี่เจนมีมีเนื้องอกที่ผนังมดลูกถึงตอนนี้จะยังไม่ใหญ่แต่ว่าถามว่าร้อยใหญ่ไหมไม่
เออ ค่ะ ยังไม่ต้องรอค่ะ
ดิฉันอาจมีวันเลยเรื่องอะไรร้อยใหญ่เพราะเราไม่รู้ว่าตัวนี้
<laughs> เออ จะกลายเป็นซีสต์หรือว่าจะแค่เออ
เนื้องอกนี้จะกลายเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอันตรายมากๆเพราะฉะนั้น
อ่าใช่อันตราย
บี วัน เราทานไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทกับการพบคุณหมอหนึ่งครั้งอย่างขาหนึ่งที่
ค่ะ เออหมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้วคุณพี่คะ
ห้าพัน หมดเวลาด้วยนะห้าพันบาทด้วยค่ะ
เออวันนี้ อ่าวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ